สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูการกางเต็นท์สนามนะครับ ก่อนออกทำการฝึกนะครับ ตอนนี้เราก็มาซักซ้อมนะครับ การกางเต็นท์นะครับ ว่าอุปกรณ์นั้นครบหรือไม่นะครับสำหรับน้องๆทหารใหม่ก็จะได้ลองกางเต็นท์เป็นครั้งแรกนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นการกางเต็นท์ จะยากง่ายยังไงครับ ตามไปดูกันเลย
ดูครับวันนี้ทำอะไรอยู่นะครับ นี่คุณนพทำอะไรอยู่ครับ
ต่อตะข่ายพรางครับตอนนี้
มีก็กี่ผืนนี่
เดี๋ยวจะเอาขึ้นเต็นท์แล้ว
นี่ครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ต่อตะข่ายพรางเพื่อคุมเต็นท์นะครับ
งานดีครับงานดี งานดีงานดี
งานดี
ได้ทั้งวันครับวันนี้
ทรายที่เอามานะ ไอ้สี่อันเนี้ยเผื่อไว้
ฝั่งนู้นทำไมต่อตากแดดอะ นี่ครับ
ให้เพื่อนอีกคนนึงเรียก ไม่ได้เรียก
ครับมุมวัดครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ต่อตะข่ายพรางครับ
อ๋อ
เชิญเขาจะฝึกกันแล้วเนี่ย
ครูเบียร์ ครูเบียร์ ทำอะไรเนี่ยเรานิทานให้เพื่อนฟังนี่
โอ้โห
โอ้ก็ต่อตะข่ายพราง
ไปฝึกรอบนี้นะครับเตรียมไว้หลายเรื่องเลย
อ๋อนึกว่าจะเล่านิทานให้เพื่อนฟัง
แล้วเขาก็จะหาผมว่าเรื่องมาก
นี่นะครับเป็นกำลังใจให้ น้องๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังต่อตะข่ายพรางอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นดูวิธีการ กางเต็นท์นะครับกางเต็นท์สนามนะครับเต็นท์สนามนะครับ ต่อเสร็จแล้วก็จะขึ้นกางเต็นท์นะครับ จะเป็นรูปแบบยังไงนะครับรอชมนะครับ รอชมนะครับ
ให้ต่อฝั่งนั้น
นะครับ เมื่อเราต่อเสร็จนะครับ ต่อตะข่ายพรางเสร็จนะครับ ต้องม้วนก่อนม้วนก่อนม้วนก่อน ตืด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 ก่อนตืดก่อนโอ้ตายแล้ว
พับครึ่งไว้
นี่ครับ คนสั่งการนะครับส่วนสั่งการนะครับ สั่งอย่างเดียวนะครับ
สั่งแล้วไม่จ่าย
สั่งแล้วไม่จ่าย นี่ครับ ก่อนจะเอาตะข่ายพรางขึ้นเต็นท์นะครับ แล้วก็ต้องพับก่อนนะครับ พับก่อน
น้อยไม่ดูแลเพื่อนเทพผมเลย มันบอกมันขับ10 ตันเป็นผมให้มันสตาร์ทมันยังสตาร์ทไม่เป็นเลย
มันสตาร์ทเหมือนเครื่องบินไหม
สตาร์ทมันสตาร์ทมันเสียบกุญแจมันบิดมันก็บ่ไปแล้วมันบ่เปิดแบต
จำไว้นะมันพับอย่างนี้นะ
<laughs>
แต่เราจะพับพร้อมเต็นท์นี่หว่า
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอาม้วนเลยเดี๋ยวไปวางกลางเต็นท์ ไม่ต้องม้วนดีเดี๋ยวเอาขึ้นแล้ว พับไปเลย มาที่เหลือมา
นะ ตอนนี้ตาข่ายพรางเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ขึ้นเต็นท์สนามนะครับขึ้นเต็นท์สนามนะครับ นี่ก็จะเป็นเต็นท์สนามนะครับ ผ้าเต็นท์นะผ้าเต็นท์ พาหมู่ทีมกัน การกางเต็นท์สนามนี้ใช้เวลากี่นาทีนะครับ เร็วสุด
10 นาทีมั้งครับ
10 นาที <laughs> เดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันนะ10 นาที5 นาทีได้ไหม5 นาทีได้ไหมรีบ
ตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่พร้อมครับ
อ๋อถ้าพร้อมก็5 นาทีนะครับ5 นาที
เอาสมอบกลงมาก่อนครับ
นี่ก็เป็นการกางเต็นท์นะครับกางเต็นท์
วัดแป๊บนึงเอาสมอ มันจะเป็นก้อนแล้วก็ไปตรงนู้นมันลากหญ้าไปด้วยนะ
ไง
พี่ไปยกนู่นเลยเดี๋ยว สายขามาแล้ว
อ่า
จะยกเหรอนึกว่าจะลาก
นี่ครับ วิธีกางเต็นท์สนามนะครับกางเต็นท์สนามนะครับ เขาบอกว่ากางเสร็จภายในเท่าไหร่นะ10 นาทีเหรอ <laughs> เฮ้ยนี่ เก่ง อันนี้ผ้าเต็นท์นะผ้าเต็นท์ผ้าเต็นท์นะครับผ้าเต็นท์ ขี่ผ้าเต็นท์ออกนะครับ นี่เชือกผูกรัดมัดตึง อย่างดีเลย พร้อมนะพร้อมเนี่ยครับ เชือกมันก็จะผูก
วางเชือกไว้แล้วก็ล่นเชือกด้วย
นี่สมอบกนะครับ สมอบก มาดูนะครับ มาให้กำลังใจครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเสร็จ ดูมุมกว้างก่อน ดูมุมกว้างก่อน นี่ครับการ ขึ้นเต็นท์นะครับ ขึ้นเต็นท์สนามนะครับ
น้องนายสี่คนมาหนึ่ง น้องนายสี่คนมารวมเร็ว
ต่อไปก็จะ mark จุดนะ mark จุดนะครับ เพื่อทำการ ตอกนะครับ สมอบกตอนนี้ก็นำสมอบกนะครับ ไปเรียงไว้นะครับ ตอนนี้ไปกันจ่ายงานก่อน
ลงรถมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย เราเอาสมอบกเราหาสมอบกก่อนเลยอันดับแรก เข้าใจไหม แล้วก็มาวางตามร่องข้างเนี่ยเห็นไหม อันนี้เสาอันนี้เสาถูกต้องไหม วางระหว่างกลางเสา โอเคไหม ไล่วางเลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รอบเต็นท์เลย สมอบกก็จะมีอยู่ระหว่างกลางนี้
นี่ครับ
แล้วตรงหัวมุมจะเฉียงไว้45 องศา แล้วก็วางตรงหัวมุมอีกอันหนึ่งแล้วก็วางตรงเนี่ยเห็นไหมตรงเชือกเสาประตูสองข้าง แค่นี้สมอบก พอ วางเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มตอกเลย เริ่มตอกห่างจากเมตรประมาณเมตรถึงเมตรครึ่ง ห่างจากเต็นท์นะจำได้ไหมเนี่ย ได้นะ
วันนั้นเป็นคนตอบอยู่ไหม
คนต่อไป เราเสา มีหน้าที่เอาเสาลงจากรถแล้วก็มาวางเอามาเสียบไว้เห็นรูไหม
เห็นครับ
เสียบข้างล่างมันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ มีสามเหลี่ยมอยู่เสียบเข้าไปในรูปุ๊บ ทะลุตะข่ายพรางออกมา โอเคไหม ไล่เสียบไว้เลยติดเสา เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ฟังก่อน ต่อไปเหลือสองคน สองคนนี้ มีอะไรอีกคาน เอาคานมาลงมาเห็นคานไหม คานมาดูนี่
นี่เสานะครับนี่
อันนี้เป็นคานฝั่งหัวเต็นท์ เสาคานฝั่งหัวเต็นท์
สองอันที่ชอบเป็น
แล้วก็จะมีเสาต่อคืออันนี้ ต่ออย่างนี้ โอเคไหม
ก่อนจะเสียบก็วางให้ครบก่อน
อันนี้ เสาฝั่งที่ไม่ใช่หัวเต็นท์
เสาให้ครบก่อน เสา
สองอันแล้วก็จะมีคานกลางสองอันคานกลางคืออันนี้
จะอยู่หน้าเสาหลังเสาที่เหลือก็ตั้ง ประจำตามขาเลย
โอเคไหม เรามีหน้าที่เอาคานลงมา คานทั้งชุดเนี่ยลงมา แล้วก็มาต่อเตรียมไว้โอเคไหมแล้วก็วางไว้ข้างเต็นท์
โอเค เอาวาง
คานอันเนี้ยต่อเลย
เชือกก่อน
ต่อ ลองต่อให้ดูก่อนนะลองต่อก่อน เสียบนี่ เสียบ แล้วก็ยกไปข้างเต็นท์
มีครับวิธีกางเต็นท์นะครับ ต้องเป็นขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เราก็วางเสาแล้ววางเสาแล้ว
แล้วก็เอาเสามาเตรียม สองท่อน
ไปด้านข้างต่อมีเล็กตีนอ่ะ
ตอนนี้ก็เสียบเลยนะ ยังไม่เสียบเอาเสาไปเตรียมไว้
วัดกับตัวนั้นเลยก็เห็นกำลังวัดติด
ตอนนี้ทำการเสียบเสานะครับ เสาก็จะมี
แล้วพอเขา
ทั้งหมดนะครับ
เอาเต็นท์ขึ้นเนี่ย เราเอาคานเข้าไปข้างในเลยโอเคไหม
2 4 6 8 10 12 14นะครับ14เสาเลข14นะครับ เสาใหญ่2ต้นนะครับ คาน1คานนะครับ
หลังยังไม่ต่อนะต่อจะต่อจากที่เราเสียบเสร็จแล้ว เสาไหมเราที่ภาพนะ พอไอ้สี่คนทหารสี่คน
เอ้าเสายาว
พอหน้าที่ของตัวเองเสร็จหมดแล้วเนี่ย
ทำไมเสายาวเกินเสาสั้นขาดอ่ะ
หน้าที่ของเราเสร็จหมดแล้วนะของตัวเองอ่ะที่เราได้รับมอบหมายมาเสร็จหมดแล้วเห็นส่วนอื่น
เสาสั้นหายเสาหนึ่ง
ส่วนไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยไปช่วยเขาครับโอเคนะ น้องๆใน10ก็ช่วยกันช่วย อันไหนที่มันไม่มีคนทำก็ไปทำ
เสาสั้นหายไปเสาหนึ่งเมื่อกี้ลงจากรถครบนะ
ไอ้ตอกสมอมันจะช้าสุดไอ้คานอ่ะเตรียมคานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมาช่วยตอกสมอก็ได้ครับโอเคนะ ตอกเลยเสาไม่ครบ
เสาสั้นหายไปเสาหนึ่ง
อ้าว อยู่บนรถหรือเปล่า หมดแล้ว
จัดนะครับจัดแล้วจัดแล้วจัดแล้วอธิบายขั้นตอนแล้วนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นการ
วางไว้นะจับ
การตอกสมอ
ตอกสมอ
สี่คนมาดูการตอกสมอ
นุ่มๆมาดูวิธีตอกสมอ
เต็นท์ไหน เต็นท์บกร้อยเราต่อเป็นจั่วก่อนเลย สองผืนยาวสี่ เป็นแหลมๆอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแล้วก็ยาว
ต่อไปการตอกสมอบกนะครับ
บอกไปอยู่เนี่ยเห็นว่า
ต่อระหว่างเสานี้นี่
มันห่างเมตรหนึ่งมาสมอมา การจับ เนี่ยห่างจากเมตรประมาณ ดูอยู่ระหว่างกลางเสานะเห็นไหมกะเอา แล้วก็ห่างจากเต็นท์ประมาณเมตรหนึ่งคนจับคนหนึ่งนั่งคุกเข่าจับอย่างนี้ โอเคไหม อีกคนหนึ่งเหยียบตรงนี้ แล้วก็ตอกอยู่ฝั่งนี้
ให้เฉียงประมาณ45 องศาประมาณนี้
ตอก ให้เข้าก่อน ตอกเข้าปุ๊บแล้วคนจับอะออกถอยออก แล้วก็หวดเลย อันนี้หวดแล้วเลยนะ
<laughs> หวด <laughs> เออ
อย่างนี้ใครตอกยังไม่เป็นอีกมีไหม ไม่มีนะ เอาไปไล่เลยเนี่ยค้อนว่างหนึ่งอัน
ลองดู
สมอ ทำไมยังไม่วางอีกเลย
ปกติต้องตอบประมาณ3 ครั้งมิดอ่ะ
อันนี้มันช้ากับต้องสอนไปด้วยครับ
อ๋อต้องสอนไปด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
เนี่ยดูการตอกนะครับทีเดียว
ครับ
มือลง
ระวังมือไหน
กลางเลยกลางดิเราอยู่ระหว่างกลางดิ
ไม่อีก
ไม่กลางดิ
ระวัง พอแน่นแล้วปึ๊กเลยปึ๊กเลยงวด ปึ๊ก เฮ้ย
เสร็จแล้วเนี่ยสมอที่มันตอกลงไปแล้วเนี่ย
ปึ๊ก
เอาเชือกคนที่ยังไม่ทำอะไรเอาเชือกไปใส่หัวมัน
นี่การต่อเส้นสมอ โอเค
เอาเชือกไปใส่ค้างไว้
ช่วยต่อนะไหนได้ค้อนหนึ่งหน่อย ต่อคนเดียวเลยที่นี่ เอาตอก
สมอไปใส่บัตร
นี่สมอก็วางตาม
นี่ใช่ไหมแนวเชือกก็คือแนวเสาอะเล็งตามมันนู้นก็ได้
เสร็จแล้วนะครับก็เอา
ดอกเลย
คืออะไร
กระดาษฝั่งไหน
ใส่นะครับ
นี้มึงจะได้อยู่ตรงนี้
เชือกใส่
เล็งเสาดูก่อนตรงไหม ตรงไหมก็แบบนี้
ทำให้เสียง ไปเลย
เดี๋ยว
โอเค นี่ตอกเสาแล้ว
นะมาสิมายกตรงไหนทาง ให้ทหารตอกไป ไม่ได้หายแค่เสาแล้วสมอบอกด้วย
ไปตอนไหน เอาไปเบิร์ดเนาะ
อะไรไม่ให้หรอไม่มีอะไรไม่ให้หรอ ของจริงเรือ
ต่อไปนะครับก็นำตะข่ายพรางนะครับตะข่ายพราง มาไว้บน หลังเต็นท์นะครับหลังเต็นท์ นี่ครับ ก็จะทำการ คลี่ออกนะครับคลี่ออก
เสาหายสมอหาย
น้องๆนะวันจริงอย่าให้เห็นใครยืนเฉยๆนะ ไม่เอานะ สู้กันได้
นี่ครับกางออกแล้วครับทุกคน
ลากเรียงมาแล้วก็ม้วนเข้า
นี่ครับตอนนี้ก็ ม้วน ชายนะครับชายขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ ยกเสานะครับยกเสาเต็นท์ขึ้นนะครับ ไปเต็นท์สนามนะครับเต็นท์สนาม
หลุดเชือกหลุด ต้องก่อนเลย เชือก ไปเอาถุงเชือกมาหน่อยน่าจะอยู่ตรงนั้น โอ้ไม่แน่นมันหลุดได้
ลองใส่มุ้งใส่หมวกดิ แต่งตัวเรียบร้อยดิโอ้พี่น้อยก็ถ่ายวิดีโอแต่งตัวโอ้อะไรวะ
ทำไมมันไม่กลางวะ <laughs> ขนาดหมายไว้แล้ว
อันนี้เป็นการ ซ้อมกลางนะครับซ้อมกลางนะครับยังไม่กลางจริงครับ
ใส่เชือก
ก็กางดูนะครับว่าอุปกรณ์นะครับ
ลองเอา
ครบไหมครับตอนนี้เสาหายนะครับเสาหาย หายไปไหนไม่รู้หนึ่งต้น
เอาพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวหาเสาก่อน
หาเสาก่อนหาเสาที่ไหนหาเสาเต็นท์ข้างๆไปหาเสาเต็นท์ข้างๆก่อนเร็ว
เสาหายครับหนึ่งเสา
เสาหาย กางไม่ได้นะครับทุกคนเสาหายนะครับ
หน้าแล้วกันครับ
ไป ทุกคนครับ จะขึ้นเต็นท์แล้วครับจะขึ้นเต็นท์แล้ว
ข้างล่างดูมันจะมีสามเหลี่ยมแล้วก็มีวงรูของป้าเต็นท์อะสอดทะลุสามเหลี่ยมกับวงรูนี้แล้วก็ดึงตะข่ายพรางให้ทะลุแบบนี้ด้วยเดี๋ยวตอนยกขึ้นเราจะยกตะข่ายพรางขึ้นแบบนี้เลย
อ่ะตอนจับดูนะจับอย่างนี้นะ จับอย่างนี้ มือไหนก็ได้ที่ถนัดอ่ะดันขึ้นแล้วก็ยกตั้งตรงโอเคไหมเอาเท้าช่วยถีบขาเสาให้มันตั้งตรง โอเคนะ เราจะยกพร้อมกันเราจะทำอย่างเงี้ยเหมือนกัน10 คน แล้วก็ยกทีเดียวพร้อมกันโอเคไหม ลองไปจับดูสิ
ประจำเสา
ไปจำเสาประจำเสา
จับเสาอยู่เนี่ยดูเชือกให้มันคลายด้วยนะถ้าเชือกมันตึงอ่ะมันจะเอาขึ้นไม่ได้ ดูเชือกฝั่งของตัวเองอ่ะสองฝั่งอ่ะมันคลายอยู่หรือเปล่า เสาประตูไม่ต้องเสาประตูปล่อยทิ้งเลยไม่เกี่ยว
เสาร้อนจัด
เสาข้างเสาข้าง
จับลองจับให้ดูดิ
อืม
แบบนี้
ไม่ใช่ดูข้างล่างก่อน นี่เห็นไหม
แม็กพี่
สามเหลี่ยมเห็นไหม
แม็กเนี่ย
นี่ต้องรูนี้อะไรแล้วปัก แทงให้
มุมจับยังไงรู้ไหมมุม โอเค มุมก็จับข้างในเหมือนกันนะ
แล้วก็ให้ทะลุรู นี่สอดแล้วก็แล้วมันอยู่มุมมันจะหนาหน่อยต้องเอาให้ทะลุกับสายทางขึ้นมาแบบนี้ ตอนจับจับข้างนอกแบบ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมแล้ว
แป๊บนึง
เหล็กยิ่งร้อนอ่ะ
<laughs>
ยิ่งนานยิ่งร้อน
ยิ่งนานยิ่งร้อน
เอาพร้อมยังใครยังไม่พร้อม
เอา
พร้อมยัง เอาหนึ่ง
สองปึ๊บ
ตั้งตรงตั้งเสาตรงแล้วดึงเชือก
เดี๋ยวนะ มันไม่คล้องไม่หรอ
เอาละ
แป๊บนึงมันไม่ได้คล้องไว้หรอ
ไม่เสียบเสาล่ะเสียบหัวเสาดิ
มันเสียบกับหัว
ถอดเสาเออ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
มันก็บอกบุกห่างจัด
ใครยังไม่ได้มีไหม
ตรงนี้ไม่ได้เลยพี่สมอบกต่อห่างเกินไปครับ
เนี่ย
อันนี้เราล่นสายได้อีก
ฮะ
ล่นสายได้อีก
ไม่ผิดด้านมา
ไม่ใช่ห่างเกินไปฝั่งนู้นขึ้นแล้วมันดึงไปฝั่งนู้นเราไม่ขึ้นพร้อมกันอ่ะ
ยกเสาเลย
เนี่ยเอานี่เสียบก่อน ปลายเนี่ยอันเนี้ยใส่รูเนี่ยอันเนี้ยข้อเนี้ยใส่รู
มันหลุดอยู่ไง
ฮะ
ใช่สุดเลยมันจะดึงไม่ได้
ผิดด้านมั้ง มันต้อง
ใช้เสาอันนี้
ไม่ได้มาดูหน่อย
ไม่ได้อันนี้มันหลุด ทำเลยมัน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ได้เดินเข้ามา ไม่เป็นไร ดูดิทำให้มันดึงได้ก็ดึงดันอันนี้ลงมา
มันไม่ตึงหรอกเราขึ้นช้าฝั่งนู้นมันเลยล่มไปฝั่งนู้น
ได้
เดี๋ยวค่อยดึงอันนี้เข้ามาให้มันตึงใช่ไหม
อันนี้ดึงได้
ขึ้นแล้วครับเต็นท์เราขึ้นแล้ว
โอเค นี่ไม่ตึงขยับอึ๊บ ขยับให้มันตรง โอเค ทีนี้ก็ดึงนี้ให้ตึงแค่นั้น ของนั้นใส่ยังไงยังดึงอีก
เวลาใส่เสาแล้วมันไม่ดูเชือกอะปัญหามันจะเกิด
มันจะเสียเวลามากเลย
ใช่ เชือกมันต้องไม่ติดเสา มันต้องอยู่ในลักษณะนี้ ถ้ามันจะอยู่ข้างนอกเสา อ่ะมา ประตูอย่าเพิ่งประตูเอาเสาเอาคานเข้ามาก่อน ไอ้ หน้าที่คาน
เอาคานเข้ามาเลยดูฝีมือเนี่ยการต่อ
ต่อไปก็จะเอาคานนะครับ ขึ้นคาน
คานยาว
ขึ้นคาน
แยกกันเข้ามาแยกกันเข้ามาแล้วมาต่อข้างใน
ส่วนฝั่งจั่วยกมาฝั่งนี้
พอเต็นท์ขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ไอ้คานรีบไปจับคานนะไปช่วยรอบเต็นท์เสร็จแล้วเต็นท์ขึ้นแล้วรีบไปจับคานเข้ามา ต่อเลย
จั่วฝั่งนี้นะไปฝั่งนู้น จั่วอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เอาแทงคาน ไม่ใช่กลับด้าน
ข้างล่าง
มาฝั่งนี้หันหัวมาฝั่งนี้หันหัวมาฝั่งนี้ นี่ล้มมา
แทงเข้าไป
หัวใส่ นี้เอาขึ้นไปใส่แผ่นเพจแล้วทะลุขึ้นเต็นท์ ดูก่อนจะใส่ดูแผ่นเพจด้วยนะมันเกี่ยวครบไหม เกี่ยวครบไหม
ครบครับ
เอาแทงขึ้นไปเลย
เอาเอียงแทงไว้ก่อนนะ
ที่เหลือ ใส่ได้ยัง ใส่ได้ยัง
ฝั่งนู้นก็ตั้ง
ไปเอาเสาท้ายมาไปว่างไปเอาเสาท้ายมาคอย
อันนั้นมาฝั่งนี้ เดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อย่าจับตรงที่มันเป็นที่จะต่อนะ
อย่าจับตรงนี้นะ
ไม่งั้นหนีบมือนะ วันนี้ทหารบอกทหารด้วยนะ
โอเค ใส่จอเข้ามาเอียงหน่อย
ยัง อย่าจับตรงที่เป็นสีเขียวนะ ใส่
ต่อได้ไหม
เอาขึ้น ร้อนนะ
เรียบร้อย
เอาอย่าจับตรงข้อต่อ
เอาได้แค่ไหนแค่นั้นมันต้องคลายเชือกก่อน
ดันพร้อมๆกัน
มันต้องคลายเชือกก่อนมันเอาขึ้นไม่ได้
เอาไปคลายเชือก
เอาเสาประตูขึ้นเลยแล้วก็คลายเชือก ไม่ต้องคลายเยอะคลายนิดเดียว ให้มันพอขึ้นได้แล้วค่อยดึงใหม่
โอ้โหแน่นปาก
แน่นปะ
แน่นเลยต้องคลายแบบนี้กัน
ล้มเสาเต็นท์มาข้างหน้าก่อนดิ เนี่ยจับเสาเต็นท์เสาเต็นท์เสาเต็นท์ เสาเต็นท์ดึงออกมา ไม่ใช่ เนี่ยยกขึ้นแล้ว ให้มันหย่อน
ครับหย่อนแล้ว
หย่อนยังหย่อนเชือกดิ หย่อนยัง หย่อนเชือกเป็นปะ
ตึงครับ
นี่ ลูดขึ้นมา ครับตอนนี้ก็ขึ้นเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการกางเต็นท์สนามนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะ เป็นการฝึกนะครับของน้องทหารใหม่นะครับ ครั้งแรกนะครับในการขึ้นเต็นท์สนามนะครับใครที่ ขึ้นกองร้อยใหม่ๆนะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญนะครับในการฝึกนะครับอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับน้องใหม่ ที่ขึ้นกองร้อยที่กำลังจะ ออกฝึกนะครับนี่ครับการ กางเต็นท์นะครับ
จะลงเหรอของก็ยังไม่ได้ขึ้นเลย เอาฝั่งที่ลงมา
ดูเดี๋ยวเอาลงมันจะสวยขนาดไหน ครับก็จะกลมกลืนกับภูมิประเทศนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ กางเต็นท์นะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ต่อไปนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ